ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki Story นะคะ วันนี้จะพาน้องกินข้าวค่ะดูสิคะครับลูกแม่ครับอันนี้ก็สวัสดีค่ะโอ้โหดูสิคะ ทั้งสองน่ารักค่ะค่ะลูกแม่โอ้ยจะมาเขี่ยแม่ทำไมแม่ให้กินอยู่นู่นน่ะนู่นน่ะแม่ให้กินครับแม่ให้กินค่ะลูกเดี๋ยวกินนะครับลูกนะเดี๋ยวกินนะดูสินี่อะไรโดนหน้านี่ครับครับลูกครับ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 ไป ไป อันนี้ของน้องลายมาลายมานี่ของลายลูกมา มาพี่นิกกี้มานี่ลูกพี่นิกกี้นี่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 อ๋อถึงนั้นเลยหิวหิวแล้วอ่ะมามามา อ่ะกินลูกกิน โอ้หลงถาดเลยเหรอลูก หลงถาดเลยเหรอ โอ้โห หลงถาดเลยลายมา อิ่มกินไหมเอ๊ะจะอิ่มไหมนี่ถาดนี้
อิ่ม
เท่ากันนั่นแหละเนาะ
อืม
วันนี้แม่ครูก็หุงข้าวแล้วก็ทำน้ำซุปแล้วก็ข้าวต้มนะคะง่ายๆให้น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ เขาชอบนะคะ มีผักด้วยตลอดลายลายอย่าไปใส่พื้นนะลูกมา ลายขาลูกมานี่มานี่มานี่ลาย มาลูกมา มานั่งกินดีๆลูกกินดีๆ น้องลายถ้าเขาเห็นมีชิ้นเนื้อเขาจะคาบออกจากถาดนะคะไม่เหมือนพี่นิกกี้พี่นิกกี้นี่กินอย่างมี มารยาทนะ <laughs> แต่เจ้าลายชิ้นใหญ่ไม่ได้นะคะ เนื้อชิ้นใหญ่จะคาบออกเลย นะ มีผักเหมือนเดิมนะคะใส่ผักครบเลยนะคะแม่ครูจะทำข้าวต้มแล้วแบบเละๆให้เลยผักมันจะนิ่มเลยนะคะ ลายหนูอย่าไปใส่พื้นลูกมา ลายมานี่ ลายมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่ลายอ่ะ อ่ะมามาลายมาทางนี้เร็ว ไปไปกินไปกินเปื้อนหมดแล้วนี่ ไปนี่มา อะไรมา ไป ไปกินไปกินไปไป นั่งกินดีๆลูก หิวจะหลงถาด <laughs> อดไม่ไหวจนหลงถาดเลยเนาะลายเนาะเอ้ยพี่นิกกี้เนาะ เขากินหมดไหมกินผักด้วยไหม
หมอ
ผักก็กินใช่ไหม
ฮะ
ชอบเขาชอบค่ะ เจ้าลายต้องคาบเนื้อก่อนนะ คาบเนื้อก่อนเลย <laughs> กินดีๆลูกกินดีๆลายกินดีๆหมุนหน้าหมุนหลังล่ะเลือกชิ้นเนื้อก่อน กลัวคนอื่นกินบ่ลูก น่าอร่อยเสียงกิน <laughs> อาหารทำมือเนี่ยจะวันละครั้งนะคะ แม่ครูจะทำให้ช่วงที่มีเวลาอยู่นี่แม่ครูจะทำให้กินอาหารทำมือวันละครั้งนะ แล้วก็นอกนั้นก็อาหารเม็ดกับน้ำนะคะ บางวันก็มีเม็ดกับอาหารเม็ดแล้วก็นมนะคะ ก็สลับกันไปนะคะ น้องก็ ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะ แข็งแรงอยู่นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือน้องจะรู้จักความขึ้นนะ น้องบอกไม่บอกก็ทำได้แล้วนะคะ รู้จักไหว้รู้จักขอบคุณแล้วค่ะ พี่นิกกี้นี่ฉลาดมากนะคะ เจ้าลายก็เหมือนกันเป็นบางครั้งแต่เจ้าลายจะนั่งนะคะ แล้วเวลาไหว้เขาจะ อ้วนเนาะเขาทำไม่ได้นะ หมอบแล้วก็ลุกเดี๋ยวเขาจะแตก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 นะ <laughs> ก็รู้ว่าเขาไหว้ขอบคุณนะคะ น้องลาย โอ้ยอิ่มไหมลูกอิ่มไหม อิ่มไหมพี่นิกกี้นะอิ่มไหม พี่นิกอิ่มหรือเปล่าลูก
อืม
อิ่มไหม โอ้โหเกลี้ยงเลยชอบ
อืม
เจ้าลายกินช้าค่ะ เดี๋ยว กินแล้วไม่มีอะไรก็จะนอนนะคะ หยอกล้อกันแล้วก็นอน แค่นั้นเอง เนินอ้อนแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว เนินอ้อนแล้ว ครับลูก ครับผม รู้แล้ว กินน้ำก่อนลูกน้ำก่อน ฮะ น้องเขาทำอะไรเหมือนจะทำไง ทำไมทำแบบนั้นล่ะ กินน้ำก่อนลูก พี่นิกกี้กินน้ำก่อนครับ โอ้โห แสดงว่ายังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มยังกินอยู่ เกลี้ยงเลยค่ะ ทั้งผักอะไรทุกอย่างเลยนะ อร่อยมาก กินน้ำก่อนลูก นี่กินน้ำก่อนลูกแม่กินน้ำก่อนครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับลูก โอ้ยลูกเอ้ย รักแล้วรักแล้วรักแล้วรู้แล้วว่ารักนะรู้แล้วรู้แล้ว ลูกเอ้ย มาดูหน้าก่อน มองหน้ามา <laughs> ไหนดูดูดู ครับครับครับรักอยู่ รักรักมากลูกรักมากรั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 กนี่เห็นไหมคะ นี่แหละคือความน่ารักของน้องนะฮะไหนดูว่าโดนอะไรเนี่ยแม่ดูไม่เห็นเกาอยู่บ่อยๆเลย ฮะ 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 อิ่มแล้วเหรอละลายอิ่มแล้วเหรอลายฮะ อิ่มแล้วเหรอลายอิ่มยัง ฮะ อิ่มแล้วเหรอฮะ เนี่ยเอาเล่นกันกินแล้วนอนนะลูกเนาะกินข้าวแล้วนอนนะแม่ออกให้จะลืมไหมพรุ่งนี้ ไม่ออกเหรอ <laughs> ก็จะปวดให้น้องนอนสบายนะคะ ออกบ้างนะคะแต่ก็ไม่แน่นนะคะ น้องก็จะหลวม ไปอ่ะ นอนสบายไปไปนอนสบายนะลูกนะ ไป ไปนอนนะครับขอบคุณครับอิ่มแล้วนะครับเนาะอิ่มแล้วนะครับเอา กิน ให้หมดนะ ลายหนูทำอะไรนะลูกกระดาษอะไรอ่ะ ไม่เอานะคะไม่เอาค่ะลูกไม่เอา เดี๋ยวถ้าถูกของสำคัญน้องต้องเก็บไว้นะกระดาษอะไรไม่ได้นะคะน้องลายนี่จะชอบกัดนะลูกไม่เอา ถ้าเผื่อเป็นกระดาษสำคัญแล้วเก็บให้หมดนะลูกนะ เป็นยามเฝ้าร้านให้นะคะกลางคืนมานะคะไม่มีใครกล้ามาเลยค่ะแถวนี้ นะขนาดอยู่ข้างนอกเขายัง <laughs> ต้องระวังเลยนะคะได้ยินเสียงไม่ได้เลย กลางคืนมาถ้ามีเสียงแถวหน้าบงหน้าบ้านนะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยน้องจะส่งเสียงทั้งคืนเลยนะคะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้นะแต่ถ้าอยู่ในนี้ จะปิดมิดชิดแล้วก็นอนอย่างหลับสบายนะคะทั้งสอง มาแม่ถ่ายให้มายื่นมา มานี่มานะมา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  โอ้ยขอบคุณพี่น็อตเหรอขอบคุณพี่น็อตเหรอคะเฮ้ยขอบคุณพี่น็อตขอบคุณพี่น็อตเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมอิ่มแล้วนะครับผมอิ่มแล้วครับนนนะคะ ก็อย่างนั้นแหละเอ้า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  มุดพี่เข้าไปแล้วเอ้าเอ้า เอ้ยลูกเอ้ย เอ้าเอ้ย เนี่ย ความสุขของน้องๆนะคะ FC ค่ะ นะคะ เนี่ยดูค่ะพอใจอ้อนและอ้อนใหญ่เลย <laughs> เอ้ยลูกเอ้ย เอาเอา เอา เอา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  รักแล้วครับรักแล้วครับรักครับรักครับ รักทั้งสองครับพี่น็อตรักทั้งสองครับ เพื่อน <laughs> เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะน้องๆเนาะ เนี่ยมีความสุขค่ะ ลายอิ่มแล้วพี่นิกกี้ก็อิ่มแล้วพี่น็อตก็ดีใจแล้วค่ะหลังจากเลิกเรียนก็พาน้องนะคะพาน้องเดินแล้วก็มา เอาข้าวให้น้องกินนะคะ วันนี้พี่ๆเขาช่วยกันนะคะทำงานอยู่ข้างในเนาะ ก็เป็นหน้าที่ของพี่น็อตแล้วก็แม่ครูช่วยกันดูแลน้องๆนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้น้องทั้งสองนะคะก็ขอให้ รับบุญกุศลที่ ทำกับน้องนะคะทำกับน้องก็คือมาให้กำลังใจน้องนะคะเนาะขอให้อิ่มบุญไปด้วยกันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ